แนวทางการเลี้ยงปลากดคัง ในบ่อดิน กระชัง และบ่อปูน ปลากดคังมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ เช่น ปลาเคิง ปลากดแก้ว กดหางแดง กดข้างหม้อ กดเขี้ยว จัดเป็นปลาเศรษฐกิจ เนื่องจากมีรสชาติที่ดี มีราคาจำหน่ายค่อนข้างสูง พบแพร่กระจายกว้างขวาง และมีถิ่นอาศัยในแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไป ผู้ที่สนใจจะเลี้ยงปลาชนิดนี้นั้น ต้องทำใจให้ได้ในระยะการเลี้ยงที่อาจมากกว่าการเลี้ยงปลาชนิดอื่นๆ ซึ่งอย่างน้อยใช้เวลามากกว่า 1 ปี และถ้าต้องการให้มีขนาดเกิน 3 กิโลกรัมขึ้นไป อาจใช้ระยะเวลาที่เลี้ยงถึง 3 ปีขึ้นไป ไซส์ปลาที่ตลาดต้องการมากที่สุด ก็จะอยู่ที่ไซส์ 2-3 กิโลกรัมขึ้นไป หรือยิ่งใหญ่ยิ่งดี ซึ่งปลาไซส์ 2-3 กิโลกรัมนั้น เป็นไซส์ที่จัดการรอบการเลี้ยงได้ง่าย ในตลาดจึงมีไซส์นี้มาก ส่วนไซส์ใหญ่ 4 กิโลกรัมขึ้นไป มีรอบการเลี้ยงที่นาน แต่ได้เนื้อเยอะ ส่วนมากตลาดต้องการปลาที่ได้เนื้อเยอะ ลักษณะทั่วไป ปลากดคังเป็นปลาที่มีรูปร่างยาวเพรียว ส่วนหัวแบนกว้าง ด้านบนของหัวเรียบ ลำตัวด้านบนมีสีม่วงเทาปนดำ ส่วนท้องสีขาว ปากกว้าง จะงอยปากทู่ ตำแหน่งของปากอยู่ต่ำ ฟันคม ตาไม่มีเยื่อหุ้ม และอยู่ระดับเดียวกับมุมปาก มีหนวดสี่คู่ ครีบหูมีสีเทาดำ ครีบหางเว้าลึก แฉกบนยาวกว่าแฉกล่าง และมีสีแดงเข้มมากกว่าครีบอื่นๆ ปลากดคังนั้นจัดเป็นปลาขนาดใหญ่ ในธรรมชาตินั้นสามารถพบปลาขนาดตั้งแต่ 1-3 กิโลกรัม ความยาว 30-50 เซนติเมตร ขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพบ ความยาว 150 เซนติเมตร น้ำหนัก 30 กิโลกรัม พบในแหล่งน้ำธรรมชาติในประเทศไทย เช่น ในแม่น้ำโขง แม่น้ำน่าน ยม ปิง เจ้าพระยา แม่กลอง ท่าจีน แควน้อย ตลอดจนอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆ เช่น เขื่อนสิริกิติ์ ภูมิพล รัชประภา ในต่างประเทศ พบที่ลาว กัมพูชา พม่า และจีน ลูกปลาที่นำมาเลี้ยง เนื่องจากการเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้ ต้องใช้ฮอร์โมนผสมเทียมเข้ามาช่วย อาจยุ่งยากสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ ซึ่งก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ หาซื้อลูกปลามาเลี้ยงได้เลย โดยลูกปลาที่เหมาะสมควรมีขนาด 1-2 นิ้วขึ้นไป เพราะจะมีเปอร์เซ็นต์รอดที่สูงกว่าปลาขนาดเล็กกว่านี้ ก็เลือกซื้อจากฟาร์มที่มีความน่าเชื่อถือ การอนุบาลลูกปลาก่อนปล่อยเลี้ยง เพื่อเป็นการลดอัตราการตาย เพิ่มอัตรารอด ก็จะนำลูกปลาขนาด 1-2 นิ้วที่ซื้อมาจากฟาร์ม มาอนุบาลดูแลให้แข็งแรง จนได้ขนาด 4-6 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่มีอัตรารอดที่สูงกว่า เหมาะสมต่อการนำไปเลี้ยงขุนในบ่อเลี้ยงต่อไป ซึ่งสามารถอนุบาลได้ทั้งในบ่อปูน บ่อดิน และในกระชัง การอนุบาลลูกปลาในบ่อปูน บ่อปูนควรมีขนาดไม่ต่ำกว่า 15 ตารางเมตร และควรที่ติดตั้งปั๊มออกซิเจน หรือมีระบบน้ำไหลเวียน โดยจะให้อาหารผงสำหรับลูกปลาวัยอ่อน โปรตีน 40% ในอัตรา 10% ของน้ำหนักตัวปลา ให้วันละ 2 ครั้ง ระยะเวลาในการอนุบาล 60 วัน ซึ่งหากเป็นไปตามเกณฑ์ ก็จะได้ลูกปลาที่มีความยาวเฉลี่ย 4-6 นิ้ว การอนุบาลในบ่อดิน การอนุบาลในบ่อดินนี้นั้น ผู้เลี้ยงจะขุดบ่อดินขนาดเล็กประมาณ 200-800 ตารางเมตร ลึกประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตรครึ่ง และควรเตรียมบ่อไม่ให้มีโคลนตม พื้นบ่อเรียบ ลาดเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งบริเวณลาดต่ำสุด ควรขุดบ่อเล็กๆ เป็นแอ่งสำหรับรวบรวมลูกปลา รวมน้ำหรือโคลนตม เช่น การอนุบาลในบ่อดินขนาด 500 ตารางเมตร อัตราการปล่อย 5-10 ตัวต่อตารางเมตร ปล่อยลูกปลาจำนวน 2,500-5,000 ตัว ให้อาหารผงสำหรับลูกปลาวัยอ่อนโปรตีน 40% ในอัตรา 10% ของน้ำหนักตัวปลาต่อวัน และอาหารเม็ดลอยน้ำสำหรับลูกปลาดุก โปรตีน 35% วันละ 2 ครั้ง ระยะเวลาในการอนุบาล 60 วัน ซึ่งก็จะได้ลูกปลามีความยาวเฉลี่ย 3-6 นิ้ว การอนุบาลในกระชัง การอนุบาลลูกปลากดคังในกระชัง ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้ลูกปลาเติบโตได้ดี เพราะน้ำจะมีคุณภาพดีตลอด ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อย และสภาพแวดล้อมเป็นไปตามธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งมักทำกระชังในบ่อดินขนาดใหญ่ หรือในแม่น้ำ ซึ่งจะเป็นกระชังตาถี่ ขนาดประมาณกว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร ลึก 1 เมตรครึ่ง โดยอัตราการปล่อย 100 ตัวต่อกระชัง แนวทางการเลี้ยงปลากดคัง ปลากดคังนั้นสามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดิน บ่อปูน และในกระชังในอ่างเก็บน้ำหรือในแม่น้ำ โดยจะใช้อาหารปลาสด เช่น ปลาทะเลสด ปลาน้ำจืดเบญจพรรณ และอาหารสมทบที่เป็นอาหารสำเร็จรูปเช่น อาหารปลาดุกที่หาได้ง่าย และมีจำหน่ายในท้องตลาด การเลี้ยงปลากดคังในบ่อดิน โดยบ่อดินนั้นควรมีความลึกตั้งแต่ 1 เมตรครึ่งถึง 3 เมตร จึงจะเหมาะสมในการเลี้ยงปลาชนิดนี้ โดยการเตรียมพื้นที่บ่อ ก็จะตากบ่อ โรยปูนขาว ใส่ปุ๋ยคอก เช่นปุ๋ยขี้ไก่ เพื่อปรับสภาพดินให้มีความเป็นกลาง จากนั้นจึงใส่น้ำลงบ่อ ปรับสภาพน้ำให้ได้ค่า pH ประมาณ 6.5 ถึง 8 ทิ้งไว้ประมาณ 1 สัปดาห์ แล้วจึงปล่อยลูกปลากดคังลงไป การเลี้ยงปลากดคังในบ่อดิน จะใช้ลูกปลาความยาว 4-6 นิ้ว โดยบ่อดินขนาด 500 ถึง 1,000 ตารางเมตร หรือมากกว่า 1 ไร่ อัตราการปล่อยจะอยู่ที่ 1-2 ตัวต่อตารางเมตร เช่น หากปล่อย 2 ตัวต่อตารางเมตร ในพื้นที่ 1 ไร่ ก็จะปล่อยประมาณ 3,200 ตัว การให้อาหารในเบื้องต้นนั้น เราต้องรู้ด้วยว่าแหล่งปลาที่เขามาส่งขายเรา เขาอนุบาลในบ่อดินหรือว่าบ่อปูน ฝึกการให้อาหารแบบไหนมา เราจะได้เลี้ยงต่อได้ในแบบที่ปลาคุ้นเคย ซึ่งโดยส่วนมากก็จะเป็นการให้อาหารปลาดุก และเสริมด้วยอาหารอย่างอื่น อาทิ อาหารกุ้งก้ามกราม กุ้งขนาดเล็ก ไส้เดือน ไส้ไก่บด ปลาบด เป็นต้น โดยความถี่ของการให้นั้น 2 ครั้งต่อวัน โดยจะเน้นให้ช่วงเย็นหรือช่วงค่ำมากกว่าช่วงกลางวัน เมื่อเลี้ยงไปได้ประมาณ 4 เดือน จะได้ปลาที่มีน้ำหนักประมาณ 1-4 ขีดต่อตัว จากนั้นก็จะค่อยๆผสมเหยื่อสด เช่น ไส้ไก่ ปลาบด ปั้นเป็นก้อนให้กิน เพื่อเป็นการฝึกให้ปลากินเหยื่อสด โดยค่อยๆผสมให้กินไป ซึ่งจากนี้ก็จะลดให้อาหารเหลือเพียงมื้อเดียวในช่วงเย็น ซึ่งผู้เลี้ยงก็ต้องดูแลควบคุมคุณภาพของน้ำ การถ่ายน้ำควบคู่กันไป ซึ่งการเลี้ยงอาหารสดนี้จะทำให้น้ำเกิดการเน่าเสีย จึงต้องใช้วิธีการถ่ายน้ำเพื่อให้น้ำโปร่งสะอาดอยู่เสมอ หากเลี้ยงไปจนครบปี ก็จะได้ปลาน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัม ซึ่งหากต้องการขนาดใหญ่ เนื้อมาก ก็ต้องเพิ่มระยะการเลี้ยงไปอีก เช่น 2-3 กิโลกรัม ก็ต้องเลี้ยงเพิ่มไปอีก 2-3 ปีเป็นต้น การเลี้ยงในกระชัง การเลี้ยงปลากดคังในกระชัง ในแม่น้ำต่างๆนั้น ซึ่งก็อาจมีขนาดแตกต่างกันไป เช่นกว้าง 5 เมตร ยาว 5 เมตร ลึก 2 เมตร และกว้าง 2 เมตร ยาว 6 เมตร ลึก 2 เมตร เป็นต้น นิยมปล่อยลูกปลาคังขนาดตั้งแต่ 2-6 นิ้ว ขนาดโตหน่อยก็มีอัตราการรอดที่สูง แต่ราคาลูกปลาก็สูงตามไปด้วย โดยจะใช้กระชังขนาดตาอวน 1.5 เซนติเมตร การปล่อยลูกปลา เช่น ลูกปลาคังขนาด 2 นิ้ว จะปล่อยในอัตรา 30 ตัวต่อตารางเมตร ก็จะประมาณ 700 ถึง 750 ตัวต่อกระชัง หรือปล่อยลูกปลากดคังขนาด 4 นิ้ว ในอัตรา 15 ตัวต่อตารางเมตร ก็ประมาณ 400-450 ตัวต่อกระชังเป็นต้น โดยการให้อาหารก็จะให้อาหารสำเร็จรูป เช่นอาหารปลาดุก และเสริมด้วยเนื้อปลาบด ความถี่วันละ 2 ครั้ง เมื่อเลี้ยงนาน 6 เดือน จะได้ปลาคังน้ำหนักประมาณ 4-5 ขีดต่อตัว และหากเลี้ยงนานถึง 10 เดือน ก็จะได้ปลาคังน้ำหนักประมาณ 1 กิโลกรัมต่อตัว โดยอัตราน้ำหนักเฉลี่ยของปลากดคังก็คือ 1 กิโลกรัมต่อปี การเลี้ยงปลากดคังในบ่อปูนซีเมนต์ การเลี้ยงปลากดคังในบ่อปูนนั้น ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมกับเกษตรกรที่มีที่ดินน้อย ด้วยการก่อเป็นบ่อสี่เหลี่ยม กว้าง 5 เมตร ยาว 5 เมตร หรือใช้บ่อวงกลม ความสูงขอบบ่อประมาณ 1 เมตร พร้อมทำช่องระบายน้ำ โดยให้พื้นลาดเอียงในทางใดทางหนึ่ง ร่วมกับการจัดทำระบบออกซิเจน หรือระบบหมุนเวียนน้ำด้านข้างของแต่ละบ่อ โดยขนาดลูกปลาคังที่ใช้นั้น ก็ควรใช้ขนาดที่โตขึ้นมาหน่อย เช่นลูกปลาคังขนาด 6 นิ้ว โดยอัตราการปล่อยจะอยู่ที่ 10-20 ตัวต่อตารางเมตร เช่น หากปล่อย 15 ตัวต่อตารางเมตร ก็จะใช้ลูกปลาจำนวน 375 ตัว การให้อาหารก็จะให้อาหารปลาดุก ให้ 2 ครั้งเช้าเย็น โดยเมื่อเลี้ยงไปได้ 6 เดือน ก็จะได้น้ำหนักต่อตัวประมาณ 3 ขีดต่อตัว เลี้ยงครบปีก็จะได้น้ำหนักประมาณ 8 ขีดถึง 1 กิโลกรัมครับ เหล่านี้นั้นก็เป็นแนวทางการเลี้ยงปลากดคังในรูปแบบต่างๆ สามารถนำไปปรับประยุกต์เลือกใช้ให้เหมาะสมกับตนเอง หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไป คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจบ้างนะครับ สวัสดีครับ